สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมเช่นเคยครับ ผมพลนกเขาใหญ่เมืองเหนือนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาจากชลบุรีนะครับ มาขอแบ่งนกใหม่ผมนะ ถามว่าแบ่งเท่าไรตัวเท่าไรนะ ผมบอกเลยผมแบ่งไม่แพงราคานะ นกทุกตัวใหม่นกใหม่นะ ถ้าว่าเอาเยอะ ห้าถึงหกตัว ผมเอาแค่ตัวห้าสิบบาท ผมบอกเลยในคลิปนะ ตัวห้าสิบบาท เราคัดให้ด้วยนะ เป็นนกคัดนะครับ คัดจากมือผมเลย นกที่ผมต่อด้วยกับมือตัวเองด้วยนะครับผม ไม่ได้ไปซื้อนกจากคนอื่นมาทั้งสิ้นนะนกที่ผมต่อมา ผม ไม่ได้ซื้อ เข้าใจนะครับเนาะไม่ได้ซื้อจากท่านอื่นมา คือต่อด้วยกับมือตัวเองทุกตัว มีสวยบ้างไม่สวยบ้าง ถ้าไม่สวยผมก็ปล่อย โหอาจจะซื้อสวยให้อาจารย์หลายท่านนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมพาไปดูนกนะ อีกอย่างนะครับ อาจารย์ท่านใดที่สนใจดินดำนกเขาใหญ่นะครับ ทักมาหาผมได้นะ นะครับ อาจารย์ที่สนใจดินดำนะทักมาหาผมได้เลย โทรมาหาผมก็ได้นะครับ ลองมาดูเบอร์โทรผมก็ได้ทุกคลิปผมมีเก็บทุกคลิปนะเราผมขายของขายอะไรนะครับนะครับหนึ่งกิโลครับ สองร้อยบาทรวมส่งผมขายนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับอาจารย์ท่านมามาดูนกกันเลยที่ผมคัดเป็นแบบไหน อยู่ในกรงรวมครับตอนนี้นะจากคลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วมันมีน้อยเดียว มันมีนิดเดียว มันมีไม่เยอะแต่คลิปนี้มีเยอะครับผม โอเคครับ เรามาดูกันเลยครับ ครับพาไปดูนะครับ อันนี้ก็นกเพาะนะครับผม นะครับ กำลังเพาะนะครับ ครับจากคลิปที่แล้วนะมันก็ โอ้มีหลายตัวนะผมบอกเลยเพราะว่าผมผมไม่ได้ไปต่อไงแต่อันนี้ผมไปต่อมาละ อันนี้ผม ชี้ให้ดูเลยว่าตัวไหนส่งตัวไหนไม่ส่งนะครับ ตัวนี้อกล่องนะ ตัวนี้มีคนจองแล้วนะครับนะตัวนี้อกล่องครับอกล่องยาวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีคนจองแล้วอันนี้อกล่องของแท้ครับผมหมายหมายขาวละอกล่องนะ มีคนจองครับนี่ตัวนี้ครับตัวนึงครับ ไหนๆกล้องไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อ่าโอเคครับนี่โฟกัสแล้วครับผม นะครับในคลิปที่แล้วมันมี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 ไม่กี่ตัวเลย คลิปที่แล้วนะครับผมบอกเลยมีไม่กี่ตัวแต่คลิปนี้เยอะ นี่ครับ นี่ครับตัวตัวนู้นหัวแตกก็ผมจะปล่อยครับตัวนั้นจะปล่อยละ เรามีตัวนี้ครับตัวนี้ที่อาจารย์ครับขอแบ่งแล้วก็ มีตัวตัวนี้หางยาวๆนี่ นี่ครับตัวนี้หางยาวนี่ตัวสวยตัวนี้สวยนะปากสวยปากใหญ่นะตัวนี้นะผมบอกเลย ครับแต่ตัวนี้อกร่องไอตัวที่ผมหมายขานะครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมายขาไว้นะครับแต่ตัวนี้บังครับนะ ตัวนี้บัง ตัวนี้อกร่องครับเป็นนกใหม่ต้องรอรอมันขึ้นดีๆกันนะครับนะครับ ดูสังเกตนะครับ นะครับ มันจะเป็นร่องอยู่นะครับนะครับ ดูพื้นนะครับ ที่จริงมันขึ้นร่องยาวนะครับเดี๋ยวผมจะจับออกอยู่ แล้วก็มีตัวนี้ครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งโอ้สวย ชุดนี้สวยนะครับผมบอกเลยปากสวยทุกตัว นะครับนี่ตัวนี้ก็สวย นะครับ ผมคัดตัวกับมือครับนี่นี่ตัวนี้ตัวครับตัวนี้เส้นสอนะ ตัวนี้เส้นสอ นะครับ โอ้งามตัวนี้งามครับสง่านะดูท่ายืนท่าอะไรนะครับไหนๆดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ โอ้งามงามหลายเด้อตัวนี้เลย นะ นะครับปีกถี่ยิบเลยนะครับ ผมคัดให้นะ นี่อีกตัวนึงครับนี่กระปากสั้นนะ ขายไม่แพงนะผมบอกเลยถ้าเอาน้อยอ่ะผมก็ขายแค่ตัวแปดสิบบาท ผมบอกเลยนะ ผมว่าแค่แปดสิบถ้าเอาเยอะ ผมเอาตัวห้าสิบบาทเอาแค่หกตัวนะครับหกตัวอยู่หนึ่งพันล้มส่งอ่ะผมขายนะครับหรือห้าตัวหกตัวนะอยู่อยู่ที่นกนะครับว่าผมมีนกมีมีมีน้อยมีมากนะครับ นะครับนี่ครับอันนี้อกร่องแท้นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับขึ้นร่องครับนะ เลยจับออกอยู่ครับไม่ได้จับออกเลย ครับโน่นนู่นอีกตัวครับนี่ตัวนี้ก็สวย นี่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 ตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นะครับดูดูดูท่ายืนท่าอะไรนะครับโอ้งาม งามหลายครับนะครับเนี่ย อันนี้อกร่องของแท้นะผมบอกเลยนะอกร่องจริงๆนะ นะครับ นกใหม่อยู่ต่อได้วันอาทิตย์นะครับ เอาจนได้นะผมบอกเลย เลยคือว่าผมไม่ได้ลงคลิปไว้นะผมไม่ได้คือว่าผมไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าได้หรือเปล่าแต่มีคนขอแบ่งนะครับตัวนี้ เสียดายเพราะว่าจะเก็บไว้อยู่ แล้วก็อีกตัวนู้นครับตัวนู้นตัวนี้ก็งาม อู้นะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ นี่มึกเข้มดีนะ ครับตัวนี้ครับ เนี่ยชุดนี้จะส่งเก็บหมดเลยครับเนี่ย ส่งเก็บหมดเลยแล้วพรุ่งนี้เช้าจะจับออกหมดครับเนี่ย ดูอกร่องครับโอ้โหสวยนะดูร่องนะ นะอาจารย์ท่านเห็นไหมครับเห็นร่องไหม โอ้งามดูยิ่งยิ่งดูยิ่งสวยนะผมนี่ชอบมากเลยนะอกร่องนะแต่เสียดายอยู่กันไม่นาน เนี่ยร่องยาวครับเห็นไหม ครับสังเกตนะ กำลังขึ้นนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ โอ้โหงาม สวยนะผมบอกเลย นี่ครับก็อาจารย์ท่านใดที่สนใจก็ทักหาผมได้เลยนะครับผมบอกคุยกันเองราคานะครับผมบอกเลยคุยกันเองเรื่องนกเรื่องอะไรนะผม คุยกันเองไม่ได้ไม่ได้ขายแพงไม่ได้ขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขายแบบพอได้ซื้ออาหารนกอย่างเงี้ยครับ ร้อยสองร้อยเนี่ยครับผมไม่ได้เอาแพงนะผมขายนกใหม่อ่ะ ผมขายตัวห้าสิบบาทเองผมบอกนี่นะหกตัวห้าตัว ก็ตัวห้าสิบบาทครับถ้าเอาน้อยก็ผมเอาให้เจ็ดสิบแปดสิบนะผมประมาณนี้นะครับเนาะแต่ผมบอกค่าส่งบ้านผมจะแพงหน่อยแต่ว่าผมก็เผื่อให้อยู่เนาะผมไม่ได้ขายนกเป๊ะๆนะครับผมบอกเลย คือผมคุยแบบคนกันเองนะผมขายนกขายอะไรนะครับ ผม ขายนี่นะครับเนาะผมบอกเลยนะนะครับโอ้ตัวนี้งามแล้วดูเส้นสอครับโอ้โตงาม งามว่างามบอดนะครับ งามขนาดเนาะเส้นสอนะครับ ดู ดูครับโตโตตัวนี้ครับ งาม นะครับปีก ก็ลายงาม ตัวนู้นก็งามตัวนู้นก็ปีกขาวนวล โอ้โหนะปีกพอๆกันเลย งาม ทรงสวยทรงได้ครับนกเนาะ เราต้องให้อาหารกันครับ เพราะว่าอาหารเขาหมดละ เขาต้องต้องเดินทางอยู่ ตัวนี้ก็ลบครับ มีตั้งหลายตัวนะ แล้วก็มีตัวนี้กับปากเหยียบ นะครับ อันนี้ก็ลูกนกที่อาจารย์ท่านหลายทาง นะครับ นี่อีกตัวครับ อยู่หน้าห้องน้ำอันนี้ก็สวยเหมือนกัน ครับนี่นี่ โอ้ยเด่นหน่อยนะครับ เป็นนกใหม่นะ นะครับ เห็นไหม โอ้ตกงามเพราะนี่ก็งามสำหรับปีก ถี่ยิบนะครับ ดูแข้งดูอะไรนะครับ นี่นกใหม่นะก็อาจารย์เขาอยากได้นกใหม่แต่ก็จัดนกใหม่นะครับ ผมขายตัวห้าสิบบาท นะครับ
เขาเขาเกียร์กล้วย
อืมมากินนะ นะครับ ตัวสวยนะครับ งามอยู่นะครับ ดูปากปากยาวนะตัวนี้นะครับทุกสวยทุกตัวนกที่บ้านนะครับ ไม่ต้องกลัว ผมคัดจากมือผมด้วยมือของตัวเองทุกตัวนะครับ นกใหม่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับอยู่ที่ตัวครับบางตัวขึ้นเร็วบางตัวขึ้นช้านะครับ แต่ ต้องขึ้นอยู่แล้วครับ นกอย่างนี้ครับ ครับ โอเคครับอาจารย์ท่านเดี๋ยวขอดูคลิปตอนเช้าอีกทีนะครับ ผมดูคลิปดูตอนส่งเดี๋ยวผมทำคลิปสั้นให้ลงให้ดูนะครับ ตอนส่งครับผม ครับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ